สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดเสื้อแฟชั่นผ้าฝ้ายนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต ดี เอ ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคนะคะราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะน้ำหนักร้อยกิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า เจ็ดร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ ชิ้นนะคะตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆสิบแปดบาท สิบเก้า บาทนะคะ เอาง่ายๆแล้วค่ะยี่สิบเลย
อ่ะได้ค่ะ
ต้นทุนต่อชิ้นยี่สิบบาทนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นคอตตอนผ้าฝ้ายนะคะลูกค้าจ๋าเป็นผ้าบางเบาใส่สบาย มีทั้งเป็นงานแฟชั่นเป็นงานเชิ้ตค่ะลูกค้าจ๋าคาคามาในนี้เลยนะคะ
ค่ะ เอาง่ายๆมีทั้งฝ้ายฝ้ายกับคัตต้นอันเดียวกันอาจจะมีเป็นทั้งอ่าผ้าผ้าป่านค่ะลูกค้าจ๋าอาจจะมีทำมาบ้างนะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ในหนึ่งกระสอบนะคะลูกค้าค่ะส่วนมากไซส์ เอส เอ็ม ค่ะลูกค้าจ๋าพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่อยากได้ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล เราไม่แนะนำนะขอแบบว่าเราแวกแถวๆนั้นไซส์แบบว่าไม่ไม่อวบบ้างค่ะน้ำจ๋า
อ่ะ
ไม่อวบมากเราขอไซส์ S ไซส์ M นิดหนึ่งเป็นเนื้อผ้าที่ใส่ง่ายเหมาะกับสภาพอากาศประเทศไทยบ้านเราจ้ะใส่ง่ายแต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าต้องเอาไปรีดนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าถ้าไม่รีดจะขายยากมากสำหรับหมวดนี้นะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่รีดเขาจะยับนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋ารีดขึ้นมานิดนึงค่ะ ให้เขาเห็นรูปทรงที่ชัดเจนค่ะ ใส่ไม้แขวนค่ะลูกค้าจ๋าขายได้เลยค่ะ ต้นทุนตัวละ ยี่สิบ บาท ลูกค้าเอาไปต่อยอดได้ค่ะ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ ลูกค้าจ๋า เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นแขนสั้นแขนยาวคะมาเลยนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นเชิ้ตค่อนข้างเยอะนะคะ
จ้าค่ะจะได้เป็นแขนยาวนิดนึงไอ้แก๊ปจ้าลูกค้าจ๋าจะเน้นเป็นถามว่าแขนยาวเยอะคือเราไม่เคยนับแขนยาวนะน้ำคือพี่ว่าแล้วแต่ลูกเนาะ
ใช่ค่ะ อ่ะ
แล้วแต่กระสอบลูกค้าจ๋าเน้นย้ำอีกรอบถามว่าแขนยาวกี่ตัวแขนสั้นกี่ตัวขออนุญาตประมาณการไม่การันตีแล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบบางกระสอบอาจจะเป็นแขนยาวเยอะ
ใช่ค่ะ
บางกระสอบอาจจะเป็นแขนสั้นเยอะค่ะลูกค้าจ๋าแต่เท่าที่เราดูผ่านๆนะคะน้ำค่ะมันก็ปนๆกันเนาะมันก็ค้าๆมาค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตเอาเป็นแขนยาวจะเยอะๆนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใครที่ชอบงานประมาณนี้นะคะจ๋าขายสาวออฟฟงออฟฟิศนะลูกค้าจ๋าเด็กวัยรุ่นนะได้หมดนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้ ยิ่งเป็นงานผ้าฝ้ายค่ะ ใครๆก็รู้กันนะคะลูกค้าจ๋าว่าเป็นผ้าที่ค่อนข้างทำราคาได้
ใช่ค่ะ
เป็นผ้าที่ค่อนข้างติดตลาดนะคะลูกค้าจ๋าใครๆก็ชอบนะสำหรับงานผ้าฝ้ายนะคะ
ใช่ ค่ะสไตล์เป็นลายดงลายดอกลายจงลายจุดสกงสกอตสีพงสีพื้นลาย มีทุกสี
ใช่ค่ะ
มีทุกสีค่ะลูกค้าจ๋าแต่ยังคงเป็นประมาณไซส์ M จะเยอะๆนิดหนึ่ง
ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าที่ได้แขนยาวไปก็ไม่ต้องซีเรียสนะลูกค้าจ๋าเพราะว่าถ้ารีดขึ้นมาค่ะ พับแขนได้
อ่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าสามารถขึ้นไม้แขวนขายได้ต้นทุนยี่สิบบาทลูกค้าจ๋าขายแปดสิบเอาเร็วๆสี่สิบได้ไหม
ได้ค่ะ
เอาเร็วๆเร็วๆสี่สิบค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าบางตัวซักรีดดีๆขายกลุ่มออฟฟิศขายกลุ่มราชการหรือว่าวัยรุ่นวัยทำงานวัยกลางคนค่ะลูกค้าจ๋าเจ็ดเก้า แปดเก้า หรือจะตัวละร้อยกว่าบาทก็ได้ แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยค่ะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยกิโล หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยกิโลซื้อสองกระสอบมีส่วนลดด้วยค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนลดลงไปอีกนะสำหรับราคาสองกระสอบนะคะลูกค้าจ๋าได้ลดไปเลย หนึ่งพัน บาทได้เป็นสมาชิกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่มีกำลังซื้อ
ค่ะ
อยากเอาเป็นแบบว่า soft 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 แล้วว่าต้นทุนปกติ สิบแปด นะแต่เราปัดให้ลูกค้าเป็นต้นทุน
ค่ะ
ยี่สิบ น้ำขาอยากได้ต้นทุนที่คุ้มกว่า สิบแปด
อ่ะ
ซื้อ สิบ ลูก
ค่ะ
ซื้อ สิบ กระสอบลดทุกลูกค่ะลูกค้าจ๋าราคาก็จะลดลงไปอีกตก ตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะ โอ้ยตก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 ต้นทุนต่อชิ้นจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าราคาต้นทุนลดลงไปอีกค่ะแล้วเน้นย้ำอีกรอบราคาส่งของเราสิบกระสอบเราลดทุกลูกลดต่อลูกค่ะลูกค้าจ๋าสิบกระสอบเราลดทุกลูกไปเลยนะใครที่สนใจสามารถเช็คสต็อกเช็คสินค้ากับพนักงานขายโดยตรงได้เลยหรือว่าใครที่อยากลองก่อนไม่รู้ว่างานสวยไหมเป็นยังไงลูกค้าจ๋ารับกระสอบนี้เลยก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าร้อยกิโลถ้าให้เราจัดส่งเราแพ็คเป็นสองกระสอบนะ
อ่ะแบ่งแบ่งสองแบ่งสองแบ่งสองก๊อกโอ้สองกักโอ้เป็นกักนี่จะเป็นนี่กักได้ปะกักได้ปะ
เราใช่ค่ะ ไม่ เกี่ยว ไม่ได้
โอ้กักไม่ได้อ่ะแบ่งเป็นสองก้อนนะลูกค้าจ๋าอ่ะค่าขนส่งเราก็ประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าสี่ร้อยถึงหกร้อยบาทสำหรับกระสอบนี้เพราะว่าน้ำหนักร้อยกิโลนะคะ
ใช่ค่ะหรือว่าใครอยากเห็นสินค้าเข้ามาดูสินค้าเองได้ค่ะลูกค้าจ๋าเราเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะลูกค้าจ๋าเปิดทุกวันเลยอาทิตย์ถึงจันทร์จันทร์ถึงอาทิตย์สามารถเข้ามาได้ทุกวันนะคะ
ใช่ ค่ะคือเอาง่ายๆลูกค้าไม่ต้องงงเลยค่ะลูกค้าจ๋าที่ถึงจันทร์จันทร์ถึงอาทิตย์สลับไปสลับมาเอาง่ายๆเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นพักเที่ยงหนึ่งชั่วโมงนะคะหรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศสั่งได้ไหมอ่ะ
ค่ะ ได้ค่ะพี่แอลค่ะได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน เอาเงียบยังบัดนี้เอาเอาเงียบยังบัดเดียว
เรือต่างประเทศสั่งได้เหมือนกันนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าปกติเราก็มีส่งอยู่บ้างเนาะลูกค้าจ๋าหรือว่าลูกค้าท่านใดที่มีขนส่งที่คอนแทคประจำอยู่แล้วนะคะสามารถติดต่อกับเราได้นะคะลูกค้าจะให้ขนส่งติดต่อกับเราเลยก็ได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าสินค้าของทางบริษัทบัคของเรากระจายสินค้าทั่วโลกนะคะลูกค้าจ๋าไม่ใช่แค่ประเทศนะเฉพาะประเทศนะลูกค้าจ๋าเราก็กระจายสินค้าทุกจังหวัด
ใช่ค่ะ
ทุกอำเภอ
เหนือใต้ออกตก
อ่าทุกอำเภอทุกตำบลทุกหมู่บ้านเราสามารถกระจายสินค้าให้ลูกค้าได้ถึงที่นะลูกค้าคะอาจจะมีเป็นบางขนส่งค่ะน้ำค่ะแต่ถ้าจะเอาถึงที่ก็มีแหละแต่ว่าค่าขนส่งอาจจะเป็นแบบว่าซอฟต์ๆแพงๆนิดนึง
ค่ะ สูงนิดหนึ่ง
บางพื้นที่บางจังหวัดนะลูกค้าจ๋าอาจจะนัดรับนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าถ้านัดรับก็จะอาจจะอยู่ในพื้นที่แบบว่าไอ้นี่นี่เข้าลึกนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋า
อ่าเข้าลึกนิดนึงค่ะ
สำหรับใครที่อยู่ติดถนนใหญ่นะคะลูกค้าจ๋าไม่ต้องห่วงนะส่วนใหญ่จะส่งถึงที่เลยจะส่งถึงบ้านค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปเป็นกระสอบใหญ่ๆเลยยิ่งเป็นหมวดนี้ไปเป็นก้อนร้อยกิโลเลยค่ะลูกค้าจ๋าก้อนเบลเลอร์เทอร์เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ใหญ่ๆค่ะลูกค้าจ๋าใครเห็นก็ต้องว่าโอ้ วใหญ่มากแต่ว่าต้นทุนของเขา
สิบแปดบาท
หลักสิบเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเอาไปเลยคุณภาพเกรด A ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดเสื้อแฟชั่นผ้าฝ้ายแขนสั้นแขนยาวแขนกุดนะลูกค้าค่ะราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทให้เน้นย้ำที่ตกต้นทุนต่อชิ้น สิบแปด บาทตีเป็นกลมๆเราให้ ยี่สิบ บาทนะคะ
ใช่ค่ะแต่เน้นย้ำอีกรอบอย่างที่เราแจ้งนะคะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นไซส์ เอส เอ็ม นะคะ
ใช่ค่ะถ้า L เอ็กซ์
ประมาณนี้
แอล ไม่แนะนำเลยนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าพ่อค้าแม่อ่าแม่ค้าบอกว่าละแวกแถวๆนั้นเน้นเป็นไซส์ L กับ เอ็กซ์ แอล คือไม่แนะนำนะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าชอบเนื้อผ้าฝ้ายแล้วก็คนแถวๆนั้นไซส์ S เยอะๆหรือ M เยอะๆเราแนะนำค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้ไปต่อยอดได้ลูกค้าจ๋าขายออนไลน์ออนไลน์นะขายลง Facebook นะ ไอ จี นะคะหรือแม้แต่เป็นอ่า Shopee Lazada นะคะลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นงานผ้าฝ้ายไม่ต้อง present เยอะค่ะลูกค้าจ๋าใครๆก็รู้จักนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะอย่ารอช้าจ้ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าจ้ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าจ้ะลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ F ได้หรือว่าไม่อยากให้พ่อค้าแม่ค้าท่านอื่นที่เห็นไปว่ากระสอบของตัวเองน้ำจ๋า
อ่ะ
F เอากระสอบใหม่ไปเลย เอากระสอบใหม่ไปเลยเอาไปรุ่นเองที่บ้านก็ได้ลูกค้าจ๋าเอาไปรุ่นเองแต่ว่าแนะนำนะลูกค้าที่ได้ไปคือต้องเอาไปรีด ถ้ารีดเลยน่าจะรีดยากนิดนึงนะ
ค่ะ
หรือว่าฉีดน้ำเนาะ
อ่ะได้
ถ้าพ่อค้าแม่ค้าน่าจะรู้จักหรือว่าจะฉีดน้ำก็ได้
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าไม่เปื้อนน้ำไม่เสียหายสามารถรีดผ่านได้เลยแต่ว่าเราอยากให้ทั้งซักทั้งรีดค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าผ้าฝ้ายถ้ารีดขึ้นมานะก่อนรีดกับโหหลังรีดคนละลูกค้าจะคนละแบบกันก็ว่าได้นะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าผ้าฝ้ายเขาจะยับนิดหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าใครที่ไม่อยากซักก็แช่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะลูกค้าจ๋าตากแดดแล้วมารีดได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แต่ว่าพี่ว่าไม่ไม่ยับนะไม่ยับนิดนึงเหมือนน้ำบ้านะ
อ่ะ ค่ะ
ยับมาก <laughs> มาด้วยกัน
อย่าไป <laughs> เกี่ยวจ้ะ อ่ะมาด้วยกัน
เรามาด้วยกันปะ
ไปคนละทางแล้ว
เรามาด้วยกันลูกค้าจ๋าเน้นย้ำนะกระสอบนี้จะเน้นเป็นแขนยาวจะเยอะๆนิดนึงกระสอบหน้าเราไม่มั่นใจว่าจะเยอะจะน้อยจะน้ำจ๋าเราขอเน้นเป็นแบบว่าเป็นรวมๆผ้าฝ้ายนะลูกค้าคะแต่ว่าเท่าที่เราเปิดนะก็จะแขนยาวเยอะนะคะน้ำค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะเน้นเป็นแขนยาวหน่อยแล้วก็ไซส์ S ไซส์ M แต่ว่าเรารู้อย่างเดียวได้น้ำหนักร้อยกิโลค่ะลูกค้าจ๋าได้คุณภาพเกรด A นะคะลูกค้าคะได้ที่ต้นทุนประมาณการเนาะประมาณสิบแปดบาทเราก็ให้ประมาณยี่สิบบาทนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอุ๊เลิศนะงานผ้าฝ้ายนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์เสียหายนะอย่างที่แจ้งนะ
ได้หมดนะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าจ๋าขาดเปื้อนดำนะคะกระดุมอ่าแตกมีเจอกระดุมหายมีเจอนะคะลูกค้าจ๋าประมาณนี้นะคะ
ใช่ค่ะกงกดก๊อตมาหมดค่ะก๊อตไม่ก๊อตเกตไม่เกตมาหมดค่ะลูกค้าค่ะมาทั้งก๊อตและเกตค่ะนั้น
มาหมด ใช่ค่ะ มาคะมาเลยค่ะเรื่องสีมาทุกสีค่ะอย่างที่ลูกค้าเห็นเลยค่ะลูกค้าจ๋ามาทุกสีจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สีขาวสีดำสีแดงสีเขียวสีส้มสีเหลืองมีมาหมดนะคะ
ใช่ค่ะไม่มั่นใจลูกค้ากี่ท่านค่ะลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นวันนี้ใจดีเดี๋ยวเรารีวิวเห็นทุกตัวไปเลย
อ่ะสวัสดี
อ่าลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์น้ำค่ะ
ค่ะอะไรคะ
อ่าดอกดอกอ่าดอกเล็กๆสไตล์แบบนี้ค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
ดอกเล็กดอกใหญ่มีมาหมดนะลูกค้าค่ะแล้วก็เป็นลายแบบนี้ค่ะลายคล้ายๆสไตล์วินเทจแบบนี้ก็มาแต่ว่ายังคงเป็นเนื้อผ้าฝ้ายนะลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้าที่เบาบาง
ใส่สบาย
เหมาะกับสภาพอากาศประเทศไทยบ้านเราใส่ง่ายใส่สบายค่ะลูกค้าจ๋าคือใส่แล้วก็ค่อนข้างได้นะ คือใส่แบบสบายๆอ่ะ พอปะ
<laughs> พี่เอ๋วอะพี่เอ๋วอะ
พอปะ พี่พอแล้วใช่ไหมเออพอแล้วเนาะอ่ะอันนี้ประมาณการลูกค้าจ๋าเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
เป็นอะไร
ทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นเสื้อแฟชั่นผ้าฝ้ายผู้หญิงนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต ดี เอ นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัตรราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะน้ำหนักร้อยกิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจาก เจ็ดร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ ชิ้นนะคะตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ สิบแปดบาท สิบเก้าบาทจ้า
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะ จะเป็นทาง ไลน์ Facebook นะเว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรเดี๋ยวจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ